สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เกม Line Rangers กับผม Ton Gamer TH นะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิว มูนอัศวินชั้นสูงนะครับผมเป็น Ranger ตัวใหม่ประจำเดือนเมษายนที่ผมเปิดได้จากกาชาเดือนนี้จากคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับผมวันนี้จะมารีวิว skill แรกของมันก่อนนะครับผม เป็น skill การอวยพรศักดิ์สิทธิ์นะครับผมจะเพิ่มพลังป้องกันกายของพรรคพวกนะครับ 18,000 หน่วย ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของพรรคพวก แล้วก็เพิ่มความแม่นยำอีก 10% เนี่ยทั้งหมดนี้จะมีเวลาอยู่กับพรรคพวกของเรา 10 วินาทีนะครับผม และจี้ที่ผมใส่ก็จะเป็น ค้อนนะครับผม แล้วก็เป็นหมวกปีกเมฆแล้วก็เข็มขัดนะครับผม ก็จะเป็นการเพิ่มพลังชีวิตพลังป้องกันกาย อัตราการหลบหลีกนะครับผมอัตราการหลบ skill แล้วก็การต้าน skill นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันในด่านนี้ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะครับผม รีวิวกันในด่านที่372นะครับ ถ้าเกิด Ranger ฝั่งเราเนี่ยติด skill จากฝั่งตัวร้ายใช่ไหมฝั่งศัตรูเนี่ย พอมูนใช้ skill นะครับ ไอ้ผล buff ที่เราโดนฝั่ง ตรงข้ามใส่นะครับ ก็จะหายไป นี่นะครับก็จะเป็นแสงสีฟ้าๆบนตัว Ranger ฝั่งเรานะครับผม นะครับผมก็ skill ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวมูนอัศวินชั้นสูงนั่นเองนะครับผมเป็นแค่ร่าง8ดาวธรรมดานะครับผม ถ้าถามว่าจะทำร่าง ultra ไหม ก็ คิดว่าอาจจะยังไม่ทำ เพราะเนื่องด้วยมัน ยังไงดีอะ อาจจะยังไม่ใช่ตัว Ranger ที่ดีที่สุดเนาะในเดือนเนี้ย น่าจะเจสสิก้าน่าจะดีที่สุด และอีกประเด็นหนึ่งก็คือไม่มีกบ Super Master 8 ดาวนะครับในการมาอัพ นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ขอ จบ การรีวิวมูนอัศวินชั้นสูง ในเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กันเยอะๆด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดกระดิ่งกด Subscribe แล้วแต่ยังไม่ได้กดกระดิ่ง ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆจากช่องของผมนั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย